สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ตั้งค่าสเต็ปนะครับของ Yaesu VX แปด DR นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Yaesu VX แปด DR นะครับวิธีตั้งสเต็ปนะครับท่านจะตั้งไว้ที่ระดับเท่าไหร่นะครับมันไม่มีผลกับเครื่องนะครับท่านตั้งได้ ทุกค่านะครับ ถ้าตั้งได้แล้วนะครับถ้าความถี่มันลงตัวก็ ได้เลยนะครับแต่ถ้าตั้งไม่ลงตัวนะครับท่านต้องไปปรับสเต็ปนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะกดหนึ่งห้าสามหกสองห้านะครับหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสาม หกสองห้านะครับปุ๊บอ่าอันนี้มันได้เลยนะครับอันนี้อ้าวหนึ่งห้าสามสามสามศูนย์นะครับอ้าวผมกดหนึ่งห้าสาม สามสามศูนย์เห็นไหมครับมันไม่ได้ครับมันกระโดดไปสามสามเจ็ดเลยนะครับเนี่ยครับสาเหตุที่มันอ่าไป เกินนะครับเพราะสเต็ปเราไม่ลงตัวนะครับอ่าทีนี้เราก็มาปรับสเต็ปนะครับเพราะว่าถ้าเราปรับสเต็ปแล้วนะครับอ่าสเต็ปมันก็จะลงตัวหนึ่งห้าสาม สามสามศูนย์ได้เลยนะครับวิธีปรับสเต็ปให้ทำแบบนี้นะครับ กด F นะครับเนี่ยครับปุ่มล่างกด F กดเลขหนึ่งนะครับอ่าทำพร้อมกันนะครับกด F นะครับปุ่ม F มันก็จะขึ้นแล้วก็กดเลขหนึ่งครับปุ๊บ อันนี้มันอยู่ระดับอ่า ยี่สิบห้า เค นะครับอ่าปรับข้างบนครับถอยลงนะครับเนี่ยครับให้มันเหลือ ห้า เค นะครับให้มันเหลือ ห้า เค นะครับ อ่ามาตรฐานนะครับอยู่ที่ ห้า เค นะครับเนี่ยครับ อ่าได้ ห้า เค แล้วให้กด พี ที ที หนึ่งทีครับปุ๊บอ่าทีนี้อ่าเข้ามาดูอีกทีว่ามันเป็น ห้า เค ไหมครับกด F กดเลขหนึ่งครับปุ๊บ อ่าเป็น ห้า เค นะครับถูกต้องนะครับอ่าทีนี้ เรามากดหนึ่งห้าสาม สามสามศูนย์นะครับว่ามันได้ไหมนะครับอ้าว หนึ่งห้าสาม สามสามศูนย์ ปุ๊บอ่าได้เลยเห็นไหมครับได้เลยนะครับเนี่ยครับ วิธีปรับสเต็ปนะครับบางท่านถามมาว่า เครื่องนี้ จะสเต็ปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่านะครับแล้วผมก็บอกตามนี้เลยนะครับ สำหรับปรับสเต็ปนะครับท่านจะปรับไว้ที่เท่าไหร่มันไม่มีผลกับเครื่องนะครับนะครับอ่านะครับ เพราะว่า ถ้าท่านใส่มากไปนะครับเวลากดความถี่มันไม่ลงตัวนะครับท่านก็ไปเปลี่ยนนะครับมาตรฐานเครื่องดำนะครับสเต็ปนะครับอยู่ที่ ห้า เค นะครับมาตรฐานนะครับส่วนเครื่องแดงนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับอ่ะนะครับจำไว้นะครับเครื่องดำอยู่ที่ ห้า เค อ่าสเต็ปมันก็จะลงตัวง่ายนะครับครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ